สบายดีสบายดีสบายดีจ้าทุกคนวันนี้ก็พบกับสองสมดี Channel อีกคือเก่า <laughs> วันนี้มีข่าวดีมาบอกทุกคนวันนี้มีข่าวดีมาบอกแต่ว่าเขาบ่ทันบอกตอนนี้นี่ ตอนนี้เขาก็อยู่ไฮหน้าเขาสิมาเอาเฟือง <laughs> เขามาเอาเฟืองไปให้งัวแล้วทุกคนนี่มาฮุบเอาเฟืองไปให้งัว วันนี้เขามีข่าวดีหนึ่งอย่างมาบอก <laughs> มาภูมิใจนำเสนอทุกคนเนาะนี่แล้วตอนนี้เขาสิเอาเฟืองไปให้งัวก่อนเนาะทุกคนแล้วก็เขามีข่าวดีหยังเดี๋ยวถาฟังตอนต่อไป <laughs> ถาฟังตอนต่อไปถาลุ้นไปนำกันว่าเขามีข่าวดีหยังเนาะทุกคนเนาะ เอาเฟืองไปให้งัวก่อนนี่น้องใส่ฮุบโอ้น้องสาวฮุบแล้วเนี่ยเขาจะเอาไปให้เต็มกระเคงดีน้อยเดียวถึงเนาะทุกคนเนาะเขาก็จะเอาไปค่ะก่อนอื่นฝากทุกคนอ่ะก่อนจะไปฟังข่าวดีฝากทุกคนสวยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยทุกคนเด้อ <laughs> อันนี้จ้ะไปไปเอาเฟืองก่อนเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งข่าวดีนำกันว่ามีข่าวดีหยัง <laughs> เอาเฟืองไป อ่ะ นี่ทุกคน เฟืองน้องสาวกองไว้แล้วฮุบกองไว้แล้ว เอาใส่กระเคงน้องดำ <laughs>
ใส่กุ๊บก็ยังเบิดละ
ใส่กรุ๊ป <laughs> เอาไปในเดียวเนาะทุกคน
เอาตัวแหงมันมันเป็น
อย่า เออเอาตัวแหงมัน เอาไปใส่เบิดเข่งอะไรให้มันกินเลย ทอดหรอปะ นี่จำนี่เดี๋ยวทุกคน <laughs> ข้าวเดียวเรียบร้อย
เอาอีกหมุนพูดๆแล้วก็ถือมือ
เออพอแล้วปะ
หยิบมาแน่หยิบไปอีกตัวแห้งๆ
เสร็จแล้ว อืม พอแหละไป อ่ะทุกคน <laughs> เฟืองเขาก็เอาแล้วเรียบร้อยฮุบแล้วเรียบร้อยได้สิเอาเมื่อกันเอาเมื่อให้ง่วงกินก่อนเนาะทุกคนอากาศร้อนร้อนทุกคนแดดแดด แดดร้อนร้อนมื้อนี้ มันขึ้นในฝนตกแห้งแห้ง มันขึ้นในฝนตกแห้งแดดออกด้วยตอนเช้ามา ใส่กุ๊กก่อนแดดแดดแดด <laughs> ไปกับน้องสาวห้ามกัน
เอากระดมกระดมเกิน
อืม พูนเบื้องนั่นเออ ไปทุกคนเมื่อ เมื่อเมื่อ
ไม่ได้หนักนะ
เอาใส่อีกว่าไม่ได้นักหรอกแต่มาห้ามกันทุกคน ไม่ได้นักหรอกห้ามกันซื่อๆ
<laughs> ยามันบ่ได้กินได้
ไปเดี๋ยวไปพอกันอยู่บน ถ้าเอาหยาไปให้งัวพุ่นก่อนเนาะทุกคน ปึ๊บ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 
ยังดุมป่วน
โอ้เฮาต้องย่างดุมเนาะเออ
เออ
เฮามีเกือบอีบวกเกือบบุด
มันเป็นอีจนบ่เปื้อนนะ
นี่ เดี๋ยวเฮา
เย็นดินบ่เสีย
อ่ะนี่ทุกคน มาหอดแล้ว มาหอดหัวแล้ว เอายับมาพี่ เอายับมาพี่ <laughs> โอ้มันดึงมันดึง อันนี้จ้ะทุกคน เอายาให้หัวกินก่อน นี่ เลี้ยงหัวก่อนทุกคน อ่ะสลับเอาออกให้มันกินครึ่งหนึ่งคนเอาไว้ครึ่งหนึ่ง เราจะมาบอกทุกคนนะมีข่าวดีอีหยัง <laughs> เบิ่งจังสีทุกคนอาจจะเดาออกกันเนาะว่ามีข่าวดีอีหยังเนาะทุกคน แถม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  อันนี้ก็คือข่าวดีของเราเองเนาะทุกคนว่าเราออกลูกแล้วได้ลูกมาตัวหนึ่งเดี๋ยวเนาะทุกคนนี่
ของมือสาว
ตืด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 ออกมื้อเช้านี่เนาะทุกคนนี่กำลังออกมื้อเช้านี่แล้ว ออกมื้อนี้วันที่สามสิบเอ็ดเนาะทุกคนที่สามสิบเอ็ดเดือน เดือนสิบ <laughs> เนาะ นี่ ออกได้มื้อเช้าเป็นอันนั้นโตตัวเทิกเนาะสดามเนาะเป็นตัวเทิกตัวอ้าวโมเมน
ตัวแม่
ตัวเทิก <laughs> เป็นตัวผู้เนาะทุกคนนี่
ใช่ไหมว่าตัวแม่
อ๋อเป็นตัวผู้ไอ้นอนโคตรอยู่เป็นตาหัก แม่มันแหนมเบิ่งอยู่เนาะทุกคนอย่ามันโดนใส่ อ่านี่
อ๋อมึงสาวนี่สิแอบย่างเด้
ยินดีต้อนรับเนาะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัว
สิแอบย่างอ๋อมึงสาว
ย่างย่างแบบย่างแบบยังเซ่ๆอยู่เนาะทุกคนนี่ ย่างแบบเซ่ๆอยู่ ตึ๊ดตึ๊ดย่างโซ่เบิ่ง ไปไปหาแม่พุ่น มันกินนมแม่มันแต่เสาเนาะทุกคน นี่ อ้าวนี่ <laughs> คนตาคนยาวเป็นยาวซะแล้ว นี่จ้าทุกคนได้ตัวผู้เด้อพุ่นแม่มันกินเดี๋ยวพุ่น มื้อนี้มื้อนี้มื้อนี้ได้กินน้องงัวเนาะทุกคน <laughs> ปีหนึงกินน้องงัวกินน้องงัวเทื่อหนึงเนาะทุกคนเออ ปีหนึงกินน้องงัวเทื่อหนึง พุ่นไปหาแม่เด้อ <laughs> ยังเสสักเสสวดเลยอ่ะ นี่
ตูบอยู่น้ำบ่ได้
นี่นะจ้าทุกคนก็คือข่าวดีของเรานั่นเอง <laughs> ข่าวดีของเราก็คืองัวออกลูกแล้วเนาะทุกคนเนาะหลังจากที่เราถามมา อีพอว่าสิออกตั้งแต่เดือนเดือนก่อนๆพู้นเนาะทุกคนบ่ทันออกแต่ว่ามาออกมื้อนี้ นี่จ้ะออกแต่ตอนเช้าประมาณเก้าโมงได้บ่
แต่เก้าโมง
เก้าแปดเก้าโมงเนี่ยเนาะสำหรับเนาะอืมนี่แหละจ้ะทุกคนข่าวดีของเรา <laughs> ปีนึงงัวออกลูกเทื่อนึงทุกคน <laughs> ผู้ดีว่าเฮาดังอ่าแต่ก่อนสามสองตัวเนาะทุกคนมาเพิ่มอีกตัวหนึ่งเป็นสามตัว ว่าเฮามีสามตัวตัวลูกมันตัวนั้นก็เป็นตัวผู้เนาะทุกคนตัวออกมาใหม่เนี่ยก็เป็นตัวผู้ <laughs> บ่ได้ตัวแม่จักเทื่อ งัวออกมายามใดบ่ได้ตัวแม่จักเทื่อเนาะทุกคนเนาะมีแต่ตัวผู้ <laughs> อันนี้ทุกคน <laughs> ออกมาใหม่ๆว่าสิกินเฟืองเนาะทุกคนยางมาหานี่ยางมาหากะเข็มเฟืองนี่สิกินเฟืองนะ มันเป็นตาหักเนาะสำหรับตอนมันยังน้อยจังซี่นะ
อืม
อืมนี่เอากินเบิ่ง งอกไหมมันบ่กินดอกเนาะทุกคนเนาะมันกินแต่นม
อย่างน้อยมันก็ไปเด็มหญ้าจิบๆแบบเออนอน
กิน ยาจิบจิบออกมือออกมือทำอีทมันบ่ไปกินยาหรอกมันมีแต่กินนมติเอากินเบิ่ง
มันแบบว่ามันแอบมันสอบแหม
แอบซ้อมซ้อมไว้ <laughs> เฮานี่ว่าประมาณประมาณอาทิตย์หนึ่งพุ่นจักบ่จักมันจักสิกินยาอาทิตย์หนึ่งหรือเดือนหนึ่งพุ่นบ่จักแม่นบ่ทุกคนบ่ฮู้คือกันอันนี้ <laughs> ให้ฮู้คอมเมนต์บอกกันเด้อ <laughs> อันนี้ไก่โอ้ยงามสีมันคือคือแม่มันบ่แสดงแต่ว่าสีมันตอนนี้มันอันสีบ่อยากคือแม่มันเนาะเฮาว่ามันใหญ่ขึ้นสีมันสิเปลี่ยนนี่ตอนนี้กะถ้าเฝ้าน้องมันอยู่เนาะทุกคนถ้าเอาน้องงัว <laughs> มันบ่ทันออกน้องงัวมันบ่ทันออกเนาะทุกคนเนาะต้องได้เฝ้านี่ยางยังบ่ทันแข็งปานใดซ้ำแดดน้ำงัวสามสี่รอบเดี๋ยวว่าแต่มัน <laughs> ว่าแต่มันนั่นว่าแต่น้องมันออกแล้วทุกคนเป็นตั้งแต่โดนเนี่ยออกตั้งแต่ตอนเก้าโมงตอนนี้สิบ สิบเอ็ด สิบสองโมงแล้วเนาะทุกคนยังบ่ทันออกอยู่แดนน้ำมันยามันกินยามันกินน้องมันเองยามันกินน้องมันเองนี่จ้ะทุกคนหลังจากที่เฮาทาน้องว่ามาบ่เช้าทาโดนโดนแต่ว่าบ่อ่าตอนมันออกอ่าทายบ่ทันเนาะทุกคนมันมันออกก่อน <laughs> นี่เดี๋ยวเราเอาตัวเราเอามาต้มซุปเดี๋ยวให้ทุกคนเบิ่งกันเนาะทุกคนนี่แซ่บกว่าน้องเมียกับน้องงัวนี่นะทุกคน <laughs> อาหารแซ่บเนาะทุกคนเนาะเออปีนึงกินเทื่อนึงได้ปีนึงกินเทื่อนึงได้ทุกคนจังซี่โลดใครบ่เคยกินต้องลอง <laughs> น้องงัวเดี๋ยวเอาให้เบิ่งเด้อทุกคนมาเฮาได้หลายส่ำใดอ่านี่ทุกคนนี่ก็จะเป็นหน้าตาของน้องงัวที่เฮาต้มแล้วเนาะทุกคนเนาะนี่โอ้ยของแซ่บเด้อทุกคนเด้อ <laughs> ของแซ่บนี่เชื่อว่าหลายๆคนที่เขามาเบิ่งนี่ต้องเคยได้กินแน่นอนแล้วก็อยากกินแน่นอนนี่ทุกคน <laughs> ว่าไงเติบเนาะทุกคนเนาะอันนี้ว่างมากินง่ายนึงคุณนี่เฮามากินตัวอันนี้มันทุกคนนี่นี่มากินตัวเป็นตุ่มนี่เขาเอิ้นมากะซานี่เขาเอิ้นมากะซามันนี่เฮามากินตัวนี้ของแซ่บได้นี่ทุกคนสัวเอาต้มสัวเนาะทุกคนสัวใส่ผักขาดสัวใส่แต่นี่เฮาบ่ทันได้อันนี้เนาะทุกคนเฮาต้มไว้ซื่อๆเดี๋ยวตอนแรกบ่ได้เฮาสิต้มกินนี่เอามาอ่างอีกก่อน <laughs> นี่ทุกคนโอเคเนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้ค่ะกาสำนีเนาะทุกคนเนาะกาขอบใจทุกคนได้ที่เข้ามารับชมแล้วก็เข้ามาติดตามนะทุกคนเด้อขอบใจทุกคนได้หลายที่เข้ามารับชมแล้วก็เข้ามากันตามกันตลอดเลยค่ะสำหรับคลิปนี้อ่าอาจจะเฮ็ดให้ใครได้หลายคนอยากกินน้ำก็ขอโทษขออภัยนำเด้อทุกคนนะสำหรับคลิปนี้ไปกันเด้อทุกคนบ๊ายบาย